สวัสดีครับเบอร์ไซทีนะครับวันนี้อยู่กันในเกม Starseed Asnia Trigger กันนะครับ กับบอส Carnival นะครับ เจ้าตัวของโฟโต้ตัวนี้เนาะซึ่งตัวนี้นะครับ หลักๆเลยคือเราต้อง ใช้ skill ultimate หรือทำ damage ให้ไวที่สุดนะครับ ไม่นั้นเราจะโดนสวนนะ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ passive เนี่ยมันจะมีไล่เอฟเฟกในเรื่องของพลังงานคลั่งมานะ ซึ่งเอฟเฟกของพลังงานคลั่งก็คือบอสเนี่ยมันจะได้รับเอฟเฟกพลังงานมานั่นเองนะครับ แล้วก็จะได้ในส่วนของ ชาร์จ EP ด้วย แต่ว่าชาร์จ EP เนี่ยจะเป็นชาร์จ EP ให้กับฝั่งศัตรูก็คือฝั่งเรานั่นแหละทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ ultimate ได้เลยนะครับ ประมาณนั้น ก็สำหรับ buff effect พลังงานเนี่ยเราสามารถที่จะลบออกได้นะครับ ก็คือเวลาเราใช้ ultimate ปุ๊บมันก็จะลบออก1อันนั่นเองนะ มันน่าจะซ้อนทับประมาณ 3-4 อันนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เวลาไม่มีพลังงานเนาะหากศัตรูเนี่ยใช้ ultimate ซ้อนทับนะครับ เจ้าตัวของพลังงานข้างสิ้นสุดเนาะก็จะมีการทำ damage ด้วยนะครับ แล้วก็ พอไม่มีพลังงานข้างเนาะพอไม่มี buff พลังงานเนาะ เหลืออยู่นั่นเองนะ พลังงานข้างก็จะสิ้นสุดแล้วก็ใช้ EP เหล็กให้กับฝั่งเรานี่ดังนั้นเนี่ยเราต้องใช้ ultimate ประมาณนั้นโจมตี ultimate ให้เร็วที่สุดให้ไวที่สุด นะครับ ให้รีบจบบอสให้ไวที่สุดไม่นั้นเราโดนสวนนะ ก็ทีมผมจัดเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็จะมีแท้งแสงเนาะตัวใหม่นะครับ น้อง GM เอมี่นะครับอิคิน่าแล้วก็เจเลโฮเจเลโฮเนี่ยผมจะเอาไว้มันจะมี skill ที่เป็นหลอดขึ้นมานะ มีการชาร์จเนี่ยตรงนี้เป็นการโจมตีทั้งหมดนะครับ ซึ่งค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ ก็เจเลโฮไปช่วยได้นะครับ อันนี้เป็นการตั้ง skill นะครับไม่ใช่ตั้ง skill ดิตั้งกลยุทธ์skill ประมาณนี้ปุ๊บ ไปลุยกันนะครับ มานะครับ โบ๊ะบะ ก็ อันนี้มันยังไม่ขึ้นเนาะในส่วนของ buff พลังงานแต่มันจะขึ้นเป็นสีฟ้านะครับ ปึ๊บ
その攻撃。
อันนี้สร้างโล่ไป ปึ๊บ buff มาแล้วนะครับ นี่แหละ buff พลังงานมัน
これが最後の景色。
โดนี่ไงหลอดนี้นะครับ หลอดนี้แหละนะครับ แล้วก็กดเจเลโฮช่วยรับ damage ไปหน่อย คุ้มกัน damage นะ มันมาอีกหลอดหนึ่งนะครับ โอเคนะ แค่นี้นะครับ <laughs> คือเราต้องมีเจเลโฮเนี่ยช่วยรับ damage ในเรื่องของการโจมตีชาร์จในครั้งแรกก่อนนะครับ ประมาณนั้นเห็นป่าวว่า พ
ゆっくり味わいなさい。
อเอฟเฟกต์ พลังเขาเรียกอะไรพลังงานคลั่งมาปุ๊บใช่ไหม เราเนี่ยจะได้ใช้ ultimate กันทุกคนเลย เพราะว่ามันชาร์จ EP ให้ศัตรูพอเจ้าตัวของ buff พลังงานมันหมดเนี่ย มันก็ชาร์จให้เราอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ย รีบใส่ให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ damage ชาร์จในช่วงแรกเนี่ย เราก็เอาเจเลโฮกันแค่นั้นประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบอส โฟโต้นั่นเองนะครับผมโอเค อ่ะนะครับไหนๆแล้วก็มาต่อ กับบอสSkull Crawler กันนะครับสำหรับบอสตัวนี้นะครับก็ จะเป็นบอสที่เราต้องทำการแปะเผาไหม้นะครับ เพื่อที่จะ ลดในเรื่องของการ buff ATK buff DEF แล้วก็ buff ต้านทาน damage นั่นเองนะครับนี่แล้วก็ damage ตัวละครที่ตีระยะประชิดเนี่ย จะโดนกันอยู่ 50%หรือก็คือมันมีการต้านทานตัวละครที่ตีระยะประชิดดังนั้นเนี่ยเราก็แค่ใช้ตัวละครที่ตีระยะไกลแล้วก็แปะเผาไหม้นั่นเองนะครับ skill อื่นมันไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเค มานะครับในส่วนของตัวละครที่ใช้นะครับ จะเปลี่ยนนะครับก็คือเอาเลโฮออกนะครับ แล้วก็ใส่ตัวละครที่ ต้องบอกว่าเพื่อนๆน่าจะคิดถึงกันนะครับ ถ้าเกิดใครเล่นช่วงแรกนะครับ ก็ได้ใช้งานนะ ผมลองใช้ใช้ได้ ก็คือนี่ครับ อีลาดิก้านั่นเองนะครับ ตัวนี้แปะเผาไหม้ทั้ง skill ultimate และก็ skill ปกตินะครับ ก็จะมี ultimate เนาะใช้ได้ทั้ง Blossom แล้วก็ Awake เลือกเอาเลยนะ อันนี้ผมก็ใช้เป็น Awake นะครับ แล้วก็มี skill A2 นะ ที่มีการเผาไหม้ด้วยทำให้ เรามีโอกาสที่จะติดเผาไหม้หรือแปะเผาไหม้บอสได้บ่อยนั่นเองนะครับ การ buff ในส่วนของพวก ATK พวกอะไรพวกเนี้ยมันก็จะไม่เยอะมากเกินไป รวมถึงนะครับ แท้งแสงเราเนี่ยนะครับ ก็มี skill ที่เผาไหม้เหมือนกันนะ ก็คือจะเป็น skill Blossom นั่นเองนะ เราก็เลือก Blossom ไป นะครับ ประมาณนี้นะ โอเค แค่นี้เลย อันนี้ตั้งประมาณนี้ ลุยกันนะครับ มานะครับ ก็ไปลาดิก้าเนาะไปก่อนเลย ให้ติดเผาไหม้ มันจะได้ไม่ buff เยอะเกินไปนะครับ ในเรื่องของการ stack เนาะ มา เราโดน skill ไอ้นี่เนาะ skill ปกติมันก็มี ใบไหม มัน buff มา9แล้วทุกคน เราต้องแปะ โอเค ติดเผาไหม้ ปึ๊บแปะอีก โอเค ถ้ามีเผาไหม้เนี่ยคืออุ่นใจขึ้นเยอะนะครับ เอาไปอีก โบบะ เอ้า แล้วก็แท้งเรา แปะอีกนะครับ แท้งก็แปะได้ 2ตัวละครเลยที่เราสามารถแปะได้ เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็บอสตัวนี้ไม่ยากนะครับ มี mechanic นิดหน่อย แค่นั้นนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับบอส เจ้าตัวของ Skull Crawler นะครับ ก็หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเพิ่มเข้ามาใหม่ยังไม่มีเนาะก็ผม ทำการเก็บเรียบร้อยเนาะ2ตัวสุดท้ายนะครับ ก็ไปลอง ดูนะครับ ลองทำตามกันดูได้นะ น่าจะผ่านกันได้ไม่ยากนะครับผม ประมาณนี้นะครับหวังว่า คลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหาทีมหรือว่าติด ด่านบอส Carnival นั่นเองนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเจอกันใหม่นะในคลิปหน้านะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ